สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Ford Auto Gallery อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ด้านหลังสีแดงๆแบบนี้นะคะเป็นรถกระบะค่ะ 4 ประตูค่ะ Ranger 4 ประตูนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นรุ่น XL Plus นะคะ ราคาประหยัดแล้วก็แต่งสวยด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 752,000 บาทค่ะ แต่คันนี้แต่งไปแสนกว่าบาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คันนี้เนี่ยลูกค้าให้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ต้องอธิบายแบบนี้ค่ะ 4 ประตูยกสูงรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ ขายดีลูกค้าที่ต้องการแต่งเยอะๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อรถที่มีราคาสูงนะคะ เรามาติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้ก็ดูหล่อแล้วนะคะ อย่างแรกค่ะเป็นตัวชุด wide body ค่ะ เป็นการต่อแก้มข้างนะคะ ให้รถดูใหญ่แข็งแรงแล้วก็บึกบึนนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีไม่ได้เลย หน้าตาจะออกมาใกล้เคียงกับ Raptor เลยนะคะ แต่ว่าราคาแค่ 752,000 ค่ะเราติดตั้งชุด wide body นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ตัวหนังสือ FORD ค่ะ รถสีแดง ตัวหนังสือก็ต้องสีแดง นะคะแดงๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมไฟหน้าค่ะ ที่ติดตั้งเป็นไฟมัสแตงให้ลูกค้านะคะ อันนี้เรา ผ่าไฟนะคะ แล้วก็ใส่ daytime เข้าไปด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อของเขาจะมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กขนาด 20 นะคะ แต่เป็น แม็ก 20 ที่ออฟ ปิดก่อนกัน ล้อแม็กใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ แต่เป็นยางเบอร์ 33 ค่ะ คูณ 12.5 นะคะ ยาง 20 ออฟ ความลึกตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลึกขนาดไหนนะคะ ด้านข้างค่ะ สติกเกอร์คำว่า Raptor เนี่ยมองไกลๆก็เหมือนรถ Raptor ราคา1.7 ล้านเลยนะคะ มาด้วยไฟท้ายค่ะตัว C นะคะ ที่เป็นแบบรมดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว พลาสติกสีดำนะคะ จะเป็นกรอบสีดำค่ะ เป็นไฟแบบนี้เลยค่ะกาบท้ายค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ ชุด wide body ตอนนี้เนี่ยเขามีเป็นสปอยเลอร์แบบนี้มาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ติดตั้งไว้ที่ตัวฝาท้ายนะคะกันชนท้ายหนักๆแบบนี้นะคะ แข็งแรงแบบนี้ค่ะ ที่เหยียบขึ้นลงขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เนี่ยก็เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการไป ลุยได้อย่างเต็มที่นะคะ รถดูสูงเลยนะคะล้อแม็กตัวนี้เนี่ยเราทำการยกหน้า 3 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะคะ เพื่อให้วงเลี้ยวเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยมัน พอดีกันค่ะ ค่ะ ราคา 752,000 ค่ะ ลูกค้าจะได้เป็นหน้าจอแบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติม เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว ค่ะ เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้เลย
พูดตรงๆเลยครับ พวกพี่ช็อปนะมาเลย เดี๋ยวไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่าย
ค่ะ ตัว กระจกมองข้างแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกมองข้างที่ นำเข้ามาค่ะ พอแล้วนะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจนะคะ แล้วก็อยากแต่งหล่อๆแบบนี้พร้อมโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ติดต่อเปิ้ลได้ตลอดนะคะ ที่เบอร์ 0814662359 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ